สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน
กลับมาสนทนากันต่อนะครับในรายการ Travel Talk ครับวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติจากท่านรองอธิบดีกรมการท่องเที่ยวครับคุณภาสิทธิ์พุ่มชูศรีเรากำลังพูดคุยกันอยู่เรื่องของโครงการการพัฒนาและส่งเสริมผู้ประกอบการและผู้ให้บริการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรกันบ้างแล้วมีโครงการนำร่องเกิดขึ้นแล้วนะครับในหลายจังหวัดของประเทศไทยนะครับที่เป็นจังหวัดที่สำคัญทางด้านของการท่องเที่ยวเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการและผู้ให้บริการในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับท่านรองครับโครงการนำร่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในจังหวัดอะไรบ้างครับ
ก็มีหลายจังหวัดนะครับ จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดขอนแก่น จังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมขออนุญาต
อืม ครับ
ดูตามเอกสารเนี่ยนะครับว่านอกเหนือจากกรุงเทพมหานครชลบุรีแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีภูเก็ตนะครับ มีนครราชสีมานะครับ มีจังหวัดอยุธยานะครับ
อืม
กาญจนบุรี ระยอง สงขลานะครับ เพชรบุรีนะครับจังหวัดตากนะครับจังหวัดสระบุรี
ครับ อืม ครับ
จังหวัดขอนแก่นนะครับ อุดรธานี
อือฮึ
จังหวัดกระบี่นะครับ จังหวัดนนทบุรีก็เป็นเขตใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับ แล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็จังหวัดเพชรบุรีนะครับอันนี้ก็อยู่ในแผนนะครับที่จะจัดกิจกรรมเผยแพร่ในโอกาสต่อไปนะครับแต่ว่าที่เรามาคุยกันวันนี้เนี่ยก็กำลังจัดอยู่ในพื้นที่เป้าหมาย
ครับ อืม ครับ
6 จังหวัดเท่านั้นนะครับก็
ครับ
อยู่ใน เฟสแรก
ไปทำอะไรกันบ้างครับเวลาไปถึงแต่ละจังหวัดที่ว่ามาเนี่ยฮะ
ครับ นอกเหนือจากเราเชิญชวนผู้ประกอบการให้มาเข้ารับฟังเข้าร่วมกันฝึกอบรมนะฮะอันนี้ฝึกอบรมจริงๆเลยนะครับอย่าง 3 หลักสูตรที่ผมได้เรียนนะครับ
ครับผม
นอกจากนั้นแล้วก็เป็นเรื่องของการ จัดสัมมนาครับ
ครับ
สัมมนาเรื่องอะไรล่ะนะครับก็ส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย
อืม อือฮึ
ก็จะเป็นเรื่องของการเข้าสู่มาตรฐานการท่องเที่ยวนะครับ
อืมอืม
เดี๋ยวนี้ทุกคนก็จะคำนึงถึงเรื่องของคุณภาพมากกว่าเรื่องของปริมาณนะฮะ
ครับ ครับครับ
ก็ไม่มีข้อยกเว้นในเรื่องของการท่องเที่ยว คนก็คาดหวังในเรื่องของคุณภาพการให้บริการนะครับ การที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว เราจะจัดสัมมนาเนี่ยก็จะให้ข้อมูลความรู้ในเรื่องของมาตรฐานโรงแรมกับรีสอร์ท
อือฮึ
นะฮะ ก็จะมีมาตรฐานว่าโรงแรม 2 ดาวจะต้องมีมาตรฐานอย่างไรนะฮะ3 ดาว 4 ดาวก็จะต้องเพิ่มที่จอดรถหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ 5 ดาวก็จะต้องมี
ครับ
ห้องประชุมมีความจุไม่น้อยกว่า 200 คนนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็เป็น
อืมอืมอืม
ตัวชี้วัดต่างๆนะฮะ
ครับครับท่านครับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการแบบนี้เนี่ยเขาเอาไปต่อยอด
ครับ
ในส่วนของธุรกิจการท่องเที่ยวของเขาได้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็จริงๆแล้วส่วนใหญ่แหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยนะฮะมันก็อยู่ใน อำนาจหรือว่าความรับผิดชอบของหน่วยราชการนะครับไม่ว่าเราไปเที่ยวสวนสาธารณะนะฮะไม่ว่าเราจะไปเที่ยวชายหาดไม่ว่าเราจะไปเที่ยวอุทยานนะครับไม่ว่าเราจะไปเที่ยววัดวาอารามต่างๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของหน่วยราชการต่างๆนะครับอันนี้เราก็จะพยายามเอาองค์ความรู้เนี่ยไปให้นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วก็จะเป็นในเรื่องของสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเอกชน
อือฮึ อืม ครับผม ครับ
นะครับก็เราก็จะพยายามให้องค์ความรู้ว่าการที่จะทำห้องน้ำให้มันได้มาตรฐานทำอย่างไรนะครับโรงภาพยนตร์หรือสถานที่ที่เป็นของเอกชนนะครับก็สามารถจะได้ประโยชน์จากเรื่องของข้อมูลการสัมมนาอันนี้ได้นะครับ
ครับ อืมครับ
ทำยังไงที่จะดึงดูดใจนะครับเดี๋ยวนี้ท่านไปวัดบางวัดจะเห็นว่าห้องน้ำสวยมากนะครับอันนั้นเนี่ยเกินกว่ามาตรฐานสินะครับ
อืม ครับ ฮะ
ก็อันนั้นก็เป็นสิ่งที่จะ เป็นจุดเด่นที่จะอวดนักท่องเที่ยวได้นะครับ
ฮะ ฮะ ฮะไปเซลฟี่กันนะสุวรรณภูมิเงี้ยผมจำได้ไหมครับประมาณนั้นนะครับครับแล้วภาคประชาชนโดยรวม
ครับ ครับครับใช่ครับ
ได้อะไรได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้ครับท่านครับ
ครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นสังคมโลกนะครับ
ครับ
เขาคำนึงถึงไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่หรือว่าเป็นการบริการของผู้ประกอบการเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนี้เขาคำนึงถึงหน้าที่ของนักท่องเที่ยวด้วย
ครับผม
นะฮะก็มันเรื่องคล้ายๆกับจะเรียกว่าเป็นจรรยาบรรณก็ว่าได้นะครับว่า นักท่องเที่ยวไปเยือนที่ไหนแหล่งท่องเที่ยวไหนแล้วควรจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ
อือฮึ
ถ้าเผื่อว่านักท่องเที่ยวหรือประชาชนที่ได้มีข้อมูลนะครับที่วันนี้ที่เราคุยกันเนี่ย
อือฮึ
ก็จะได้รู้ว่าการที่จะ ทำให้การท่องเที่ยวของไทยมันยั่งยืนเนี่ยนะครับก็ประชาชนก็มีส่วนร่วมด้วยเหมือนกันนะครับ
อือฮึ ครับของจีนนี่ก็ทำคู่มือแจกนักท่องเที่ยวเขาก่อนออกเดินทาง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ไปนอกประเทศเลยนะฮะ
ใช่ครับก็
ฮะฮะ
อันนั้นแหละครับก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่เพื่อเผื่อว่าประชาชนได้รับข้อมูลจากทางของกรมการท่องเที่ยวนะครับก็จะได้รู้ว่าจะมีส่วนช่วยนะครับในเรื่องของการที่จะทำให้การท่องเที่ยวไทยเนี่ยมันมีความยั่งยืนอย่างไรนะครับ
ฮะ ครับ อืม ครับอยากให้ท่านทิ้งท้ายหน่อยครับสำหรับ โครงการนี้หรือรวมไปถึงการพัฒนาการท่องเที่ยว ในส่วนของกรมการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
ครับก็ คิดว่าให้ความเห็นอย่างที่ถ่อมตัวนะครับว่า เดี๋ยวนี้เราก็พยายามจะส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญนะครับนำเงินตราเข้าประเทศนะครับเป็นอันดับ2รองจากเรื่องของการส่งออกนะครับเช่นเดียวกันนะว่าเราจะต้องพัฒนาในเรื่องของคุณภาพนะครับเรามี
ครับ ครับ
คนมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นนะครับเราก็คงจะต้องเน้นในเรื่องของให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาคุณภาพนะครับเรื่องมาตรฐานแล้วก็เราก็จะต้องคำนึงแล้วก็ตื่นตัวอยู่เสมอนะครับในเรื่องของการให้ความสำคัญกับประเด็นที่อยู่ในความสนใจของประชาคมโลกนะครับ
ครับผม ครับ
ในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการที่จะไม่แสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็ก
อืม
นะครับในเรื่องของการไม่กดขี่แรงงาน
อือฮึ
นะฮะในเรื่องของการช่วยกันดูแลเรื่องยาเสพติดด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะนี่ก็อยู่ในความสนใจของประชาคมโลก
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับยินดีครับผมครับครับ
สวัสดีครับ ใครที่สนใจอยากจะได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมอย่าลืมเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของกรมการท่องเที่ยว tourism.go.th นะครับวันนี้ Travel Talk หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณสำหรับสถานที่ถ่ายทำโรงแรมเมอร์เคียวและ Ibis กรุงเทพสยามนะครับและผมวารินทร์สัจเดลกับรายการ Travel Talk กลับมาพบกับคุณผู้ชมใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน